สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้นะคะพลอยจะพามาแนะนำเป็นชุดห้องนอนค่ะที่สไตล์แบบ cozy นะคะ แต่เรียกได้ว่าจัดเต็มแน่นมากๆนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันครบพร้อมการใช้งาน ถูกใจขวัญใจวัยรุ่นอย่างแน่นอนค่ะ สินค้าชุดนี้จะเป็นยังไงรายละเอียดยังไงกันบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะ โดยชุดห้องนอนสไตล์ cozy ที่มาแบบครบชุดนะคะ ทั้งยังดูสวยแล้วก็โดดเด่นมากๆ พร้อมใช้งานสุดๆ ก็ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ กับรุ่น Oval Nature นะคะ ที่ภายในเซตเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันค่ะ โดยเตียงจะมีขนาด 5 แล้วก็ 6 ฟุตด้วยนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกเลยตามอเนกประสงค์ แล้วก็ตัวตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่1เมตร20 เซนค่ะ ความลึกของตู้อยู่ที่ 55 เซน ความสูงอยู่ที่2เมตร10 เซนนะคะ โดยเป็น 3 บานเปิดตกแต่งหน้าบานเป็นลายมินิมอลที่ดูสวยมากๆเลย ถัดมานะคะจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ที่มีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 98.4 เซน ความลึกของโต๊ะอยู่ที่ 40 เซน แล้วก็ความสูงของโต๊ะอยู่ที่1เมตร75 เซนค่ะ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะคะของในชุดนี้ก็คือตู้วางทีวีค่ะ ที่ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่1เมตร20 เซน ความลึกอยู่ที่ 40 เซนนะคะและความสูงอยู่ที่ 50 เซนนะคะ เป็นตัวตู้ที่ยกลอยขึ้นจากพื้นนะ แล้วจะมีทั้งช่องแบบบานเปิด แล้วก็ช่องลิ้นชักไว้เก็บของอเนกประสงค์ตามที่ลูกค้าสะดวกเลย ตัวหน้าบานก็ตกแต่งด้วยลายเดียวกันทั้งเซ็ตดูสวยมากๆ ทั้ง cozy minimal ก็ได้ด้วยนะคะโดยราคาของชุดนี้นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่เพียง 13,500 บาทเท่านั้นไม่แพงเลยค่ะ โดยชุดนี้นะคะพลอยชอบมากๆเลยแล้วก็ขายดีสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าสินค้ามาเติมสต็อกก็หมดตลอดนะ แต่ตอนนี้มีสต็อกแล้วนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรืออยากสั่งซื้อก็สามารถทักแชทนะคะที่ขึ้นอยู่นี้หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์แล้วก็มีทางเพจ Facebook ของทางร้านด้วยค่ะ ร้านของเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีนะคะ ทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลในระยะไม่เกิน 40 กิโลเมตรจากทางร้าน แต่ในส่วนของต่างจังหวัดเนี่ยจะมีค่าจัดส่งนะคะ ซึ่งค่าจัดส่งแต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากัน ยังไงลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามน้องแอดมินก่อนได้ค่ะว่าสถานที่ที่อยากจะให้ไปจัดส่งเนี่ยมีค่าจัดส่งเท่าไหร่อะไรยังไงค่ะและหน้าร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยนะคะ อย่างที่ลูกค้าได้ยินเสียงอยู่นี้เนาะ อยู่ติดริมถนนใหญ่ถนนสาธุประดิษฐ์ค่ะ ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ 54 นะคะ ในละแวกพระราม 3 กรุงเทพมหานครนั่นเอง ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาดูสินค้าอื่นๆของทางหน้าร้านนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ แต่ในส่วนของชุดนี้นะคะ อาจจะยังไม่ได้มีสินค้าตัวจริงที่ตั้งอยู่หน้าร้าน เพราะว่าด้วยพื้นที่จำกัดนะคะ แต่เข้ามาดูพวกเนื้อไม้นะคะ หรือว่าเข้ามาขอคำปรึกษาจากน้องแอดมินก่อนได้ค่ะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวพลอยต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆจากทางร้านอีกค่ะ แล้วเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย